ล้นล้นล้น <laughs> สวัสดีวัยรุ่นภูทร ก็สำหรับ PCX EP 2 นะครับ ระบบไฟ <laughs> ที่ฟิวขาดไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะครับ ก็ มาดูสาเหตุกันวันนี้ น่าจะจบงานส่งงานได้แล้ว ก็หัวจะปวดอยู่หลายวัน ทีนี้เรามาวิธีเช็คกันด้วยนะ ว่ามันเป็นสาเหตุหลักด้วย แต่บางคนอาจจะไม่เคยเจอ หรือบางคนก็เจอแล้วนะ เอาเป็นว่าเรามาดูกัน <laughs> มาแล้ว ก็ EP 1ที่เราบอกว่า ฟิวตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อันนี้ดูเลยจากรีเลย์มา รีเลย์เปิดระบบรีเลย์สตาร์ทตัวนี้ปึ๊บแล้วก็อันนี้คือเป็นฟิวตัวที่จริงๆแล้วมันเป็น 25 แอมป์แต่ของเราหมด ก็เลยใส่ 30 แต่วันนั้นใส่ 30 แอมป์ก็ขาด นี่คือฟิว main ฟิว main มันก็ นะครับฟิว main คือฟิวหลักอะ ตัวใหญ่เนี่ย แต่ถ้าฟิวนี้ขาดเราเปิด สวิตช์ หน้าปัดเปิดอะไรก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะระบบไฟยังขึ้นเหมือนเดิมแสงสว่างพวกนี้แต่รถจะสตาร์ทไม่ติด แล้วทีนี้ ผมก็เปลี่ยนไปหลายตัว เปลี่ยนแล้วขาด เปลี่ยนแล้วขาด ทีนี้ อันนี้คือเป็นกล่องมา ถ้าระบบไฟ นี้ ถ้าระบบไฟในรถนะนี่มันเปิดทวิตอะไรได้ ดูหน้าจอนะครับ อันนี้เปิดทวิตอะไรได้ปกตินะ แล้วถ้าเกิดว่า ระบบ สายไฟในรถช็อต เราจิ้มตัวนี้ดู อันนี้เราก็กดมาที่ OL นะ OL เนี่ยเรามาดูสายไฟนะครับอันนี้คือเป็นสายบวกสายเมนเลยสายใหญ่นะ เนี่ยมาจากฟิวตัวนี้มาจากรีเลย์ปุ๊บมานี่เลยแล้ว ตัวนี้ลบนะครับสายเขียวลบก็คือเป็นไฟ ดินทั้งคันอ่ะ แล้วถ้าเราจิ้มคู่กันแบบนี้ถ้าสายไฟในรถช็อตมันก็จะขึ้นมีเสียงดังตีดหรือว่ามันเชื่อมต่อกัน ลองดูเนาะ แบบนี้เห็นไหม ไม่ต่อไม่ขึ้นอะไรแล้ว <laughs> มันจะ ช็อตกันตรงไหนวะ นะ หัวจะปวดหัวจะปวด ทีนี้ปุ๊บดึงออกมา จริงไอตัวนี้มันก็ต้องเสียบขั้วนี้นะครับที่ปลั๊กอ่ะ เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเนี่ยเสียบที่ขั้วนี้เนาะ ทีนี้ตัวนี้คือเป็นกล่อง K97 นะครับ อันนี้คือเขาเรียกปลดล็อกมาแล้วปลดล็อก smart key หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะปลดนั่นแหละ คือมันสามารถใช้กับที่รถรุ่นเดียวกันใช้กับคันอื่นได้แต่ถ้ายังไม่ปลด มันก็ติด อะไรนะ smart key ประมาณนี้ ภาษาทางการผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ทีนี้เวลาเราวัดอ่ะ เนี่ยพอเสียบนี้ใช่ไหมนี่บวกลบมันก็ต้องอยู่ขั้วนี้ขั้วนี้แล้วขั้วนี้ นะครับขั้วลบกับขั้วบวกมันต้องจิ้มแล้วมันต้องไม่ชนกัน จิ้มให้ดู นะครับ ลบ จิ้มลบกับบวกเห็นไหม จิ้มแล้วเนาะแล้วก็ดู OL เหมือนเดิม ไม่ชนกัน แล้วมาดูตัวนี้นะครับ ขยับมาจะดูเห็นไหมไม่รู้ แล้วก็จิ้มเช่นกันเนี่ย พอจิ้มบวกลบเห็นไหม มันชนกันเอาออกปุ๊บจิ้มปุ๊บ มันชนมันต่อกันแสดงว่า ในตัว กล่องช็อต พอกล่องช็อต ก็ปกติอยู่แล้วนะถ้าว่า บวกชนกับลบปุ๊บฟิวขาดแน่นอน นะครับ แต่ผมจะไม่เสียบแล้วเพราะโดนฟิวไปหลายตัวแล้ว <laughs> นะครับโดนฟิวไป 4-5 ตัวนะครับตอนที่เราหากันอยู่แล้วผมจะไม่เสียบแล้ว เสียบปุ๊บขาดทันทีนะครับก็คือตัวนี้ ฟิว main นะครับฉะนั้น อันนี้มันยังไงมันก็สตาร์ทไม่ติด นะครับ เรามาลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องที่ปลด smart key มาแล้ว แล้วก็ จะบอกว่าสำหรับคนที่สั่ง กล่องมือสองเนาะ แล้วให้เขาปลดมาแบบนี้เราเพื่อมาใส่ง่ายๆเราก็ ต้อง มาเช็คที่ขั้วนี้เช่นกันนะครับเช็คที่ขั้วนี้ เช็คแบบนี้แบบที่ผมเช็คอ่ะก่อนเลยว่า สมมุติว่าเขาส่งกล่องมาให้เขาบอกว่าถ่ายวิดีโอด้วยเราก็เปิดแกะกล่อง รับกล่องเสร็จแกะมาดูเช็คก่อนเลย เช็คก่อนนะว่ามันช็อตไหมถ้ามันช็อตปุ๊บ ก็ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะเพื่อจะส่งคืน ทาง ร้านนะครับ เห็นไหมที่พอเสียบปุ๊บทำงานทันที เสียบปุ๊บเห็นไหมเสียงปั๊มติ๊กทำงานทันที แล้ว เราก็ลองสตาร์ทดูทีนี้ เห็นไหม ตัวกล่องมันช็อต แล้วเดี๋ยว ผมจะขออนุญาตใส่ยูวอล์กใส่ชุดรางฟิวพวกนี้แล้วก็ใส่เบาะเดี๋ยวลองไปขี่กันดูนะเรามาลองติดเครื่องแล้วลองขี่กันดูว่ามันขี่แล้ววูบวาบวาบหรือไม่หรือมันจะส่งงานได้เนาะ อันนี้เป็นกล่องที่ช็อต รู้กันแล้วนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ว่า วัดตรงไหนก่อน ส่วน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้300 กว่าบาท ผมใช้มาหลายคลิปแล้ว หล้นหล้นหล้น <laughs> โอเคนะ <laughs> โอ้ ก็เรียบร้อยนะครับส่งงานได้ แต่ก็หัวจะปวดเช่นกันนะครับ ก็เนี่ยอย่าลืมนะครับที่บอกไปว่า ถ้า เกิดกล่องเสียแล้วซื้อกล่องมือสองมาที่เขาปลดมาแล้วอ่ะ ถ่ายวิดีโอให้เขาดูแล้วก็จิ้มดูเลยว่ามันช็อตไม่ช็อตอันนี้ผมก็ถ่ายแล้วแล้วก็ให้เขาดู นะครับถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อดูว่ามันช็อตไม่ช็อตจะได้คุยกันได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็ไม่ได้วัดดูว่าช็อตไม่ช็อตแล้วเราใส่ปุ๊บแล้วเขาบอกเขาว่ามันช็อต มันคุยกันยากเนาะ โอเคก็ เอามาเป็น trick เล็กๆสำหรับ PCX 2019 มั้ง <laughs> ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ